สิ่งที่กราฟเนาะไม่เคยบอกแต่สนามจริงที่เราลงไปเล่นเนี่ยมันถึงจะบอกเรา ถ้ากราฟมันไม่ยอมบอกเราเราแค่ต้องรู้ตัวว่าวันเนี้ยเราพร้อมที่จะลงเล่นในตลาดหรือเปล่า สนามจริงมันจะเริ่มบอกเราแล้วว่าเฮ้ยฉันยังไม่มีความรู้เลยหรือว่าฉันมีความรู้แล้วนะแต่ฉันยังฝึกฝนไม่มากพอทุกอย่างมันจะเริ่มสอนเราในสนามจริงนี่แหละ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับรายการ Trade Structure นะครับจุดเทรดแม่นยำทำยังไงครับทุกวันอังคารแบบนี้นะครับก็วันนี้นะครับหัวข้อของเราทุกคนน่าจะเห็นหัวข้อไปแล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่กราฟเนาะไม่เคยบอกนะครับแต่สนามจริงที่เราลงไปเล่นเนี่ยมันถึงจะบอกเรานั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลยหัวข้อแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้แต่ยกตัวอย่างติก่อนก็ได้นะครับว่าสิ่งที่กราฟไม่เคยบอกเลยอย่างเช่นวันนี้เราเทรดเนาะหรือว่าเราทำงานมาใช่ไหมเราทำงานมาเราไม่รู้หรอกว่าไอ้กราฟมันจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยเว้ยคุณน่ะเหนื่อยคุณไปพักก่อนวันนี้คุณทำงานมาหนักคุณเหนื่อยคุณไปพักก่อนได้ยังไม่ต้องมาเทรดหรอกเนี่ยมันไม่เคยบอกเรานะหรือว่าเมื่อวานเทรดแพ้มามันบอกไหมว่าวันนี้ให้หยุดพักก่อนนะยังไม่ต้องเทรดอารมณ์ยังไม่ได้มีไหมไม่เคยบอกเราเลยไอ้สิ่งพวกนี้เนาะมันไม่เคยบอกแม้กระทั่งว่าเฮ้ย วันนี้ emotion เราไม่พร้อมสภาวะอารมณ์ของเรายังไม่พร้อมเลยสภาวะจิตใจเรายังไม่พร้อมเลยแต่เราดันกระโดดเข้ามาเล่นอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยกราฟมันไม่เคยบอกเราเลยแล้วเราก็มาตกเป็นสนามอารมณ์อยู่ในเนี้ยพี่จะ buy แล้วพี่กะ buy แล้วเว้ยกะจะ buy ไปนู่นเลย มันตบกลับลงมาอีกเอ้ยลงมาต้นทุนของพี่เลยพี่ buy กลับขึ้นไปอีกมันตบกลับลงมาเนี้ยหน้าหงายเลยทำไงได้บ้างเนี่ยสิ่งที่กราฟไม่เคยบอกเรานะเพราะฉะนั้นน่ะไอ้สิ่งเนี้ยสิ่งที่กราฟไม่บอกเราอ่ะเราต้องรู้ตัวด้วยตัวเองนะสำหรับในมุมมองของการที่ถ้ากราฟมันไม่ยอมบอกเราเราแค่ต้องรู้ตัวนะครับในส่วนของการที่ รู้ตัวว่าวันเนี้ยเราพร้อมที่จะลงเล่นในตลาดหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งว่า กราฟมันไม่เคยบอกว่าเฮ้ยพี่อ่ะยังมีความรู้ไม่พอเลย หรือผมยังมีความรู้ไม่พอเลยอย่าเพิ่งเข้ามาตลาดนะอย่าเพิ่งเข้ามาเทรดนะเขาไม่เคยบอกครับแต่เรามีเงินเราพร้อมเสมอลงไปทั้งๆที่ไม่มีความรู้บางทีกระโดดเข้าไปแล้วแต่กราฟมันไม่บอกไงว่ามีความรู้ก่อนค่อยมาเทรดมันก็ไม่เคยบอกเพราะฉะนั้นน่ะเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ากราฟเนี่ยบอกอะไรเราบ้างจากการที่เขาไม่บอกเราเนาะเขาบอกถึงเทคนิคอลเขาบอกถึงแท่งเทียนบอกถึงสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดแต่เขาไม่เคยบอกเราเลยว่าเราพร้อมหรือเปล่าที่จะกระโดดลงมาเล่นในตลาดนี้หรือเรามีความรู้พร้อมไหมที่จะเล่นในตลาดนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เราลงมาเล่นในตลาดนี้ เราคือผู้เล่นในสนามจริงตรงนี้นั่นเองมันก็เลยเป็นหัวข้อวันนี้ที่ติบอกว่า กราฟนะครับไม่เคยบอก แต่สนามจริงมันบอก สนามจริงในที่นี้คืออะไร เมื่อไหร่ที่เราลงมาเล่น ตอนที่เรายังไม่มีความรู้เนาะกราฟมันไม่บอกหรอกว่าคุณยังไม่มีความรู้ นี่ก็เคยเป็นนะครับว่า เฮ้ยตอนแรกๆก็ขวัญขวายแต่ก็คือแบบอยากลงมาแล้วเห็นโอกาสของการทำเงินใช่ไหมก็กระโดดลงมาเล่นมาเทรดมาหาจุดเข้าแต่ความรู้ยังไม่มีเลยแต่พอเราลงมาเล่นในสนามจริงเท่านั้นแหละสิ่งที่ตามมาคืออันเนี้ยสนามจริงมันบอกเราแล้วบอกจากอะไรบอกจากการที่ เจ็บตัว แพ้เข้าเทรดแล้ว SL หรือเข้าเทรดแล้วบางคนล้างพอร์ตด้วยซ้ำไปเพราะตอนแรกยังไม่มีความรู้เรื่อง money management ด้วยซ้ำหรือการบริหารเงินทุนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยสนามจริงมันจะเริ่มบอกเราแล้วว่า เฮ้ยฉันยังไม่มีความรู้เลยหรือว่าฉันมีความรู้แล้วนะแต่ฉันยังฝึกฝนไม่มากพอทุกอย่างมันจะเริ่มสอนเราในสนามจริงนี่แหละ ซึ่งติเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ทุกคนคงกระโดดเข้าสนามจริงกันแล้วแต่กราฟมันไม่เคยบอกเลยว่าพี่พร้อมหรือยังที่วันนี้พี่จะต้องมาเทรดแล้วในสนามนี้เพราะอะไรบางทีเมื่อวานเรายังติดกับความกลัวของเราอยู่เลยว่าเมื่อวานเนี่ยเทรดแพ้เว้ยแต่มันกลัวนะแต่ก็อยากได้คืนมันไม่บอกเราอะแต่สิ่งที่เราสำคัญเลยคือเราต้องรู้ตัวให้ทันครับว่าเราควรจะพักก่อนไหมสนามจริงมันจะบอกเราว่าถ้าเรายังมีความรู้ไม่พร้อมเราทำไงได้บ้างเราไม่ควรเข้าเทรดไหมถูกต้องไหมหรือเราควรจะไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของการที่ถ้าเรายังไม่ชำนาญเลยในสนามจริงอะเพราะว่าเนี่ยเรากระโดดมาเนี่ยกราฟมันก็วิ่งของมันอยู่ทุกวันอะสภาวะอารมณ์ของคนในตลาดมันก็วิ่งอยู่ทุกวันอะมันไม่เคยบอกเราหรอกว่าวันนี้เราพร้อมไหมที่เราจะต้องมานั่งเทรดแล้วหรือว่าเราจะต้องแบบกระโดดเข้าแล้วพี่จะเอากำไรจากเมื่อวานคืนได้แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้บอกเราหรอกครับแต่สิ่งที่เรารู้คือเราอะหยุดพักบ้างก็ได้ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเราเหนื่อยเราล้าเราหยุดพักก่อนก็ได้เราต้องรู้ตัวแล้วสนามจริงมันจะบอกเราทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันเนี้ยพี่ถนัดเทรดกราฟอะสนามจริงอะมันบอกว่าราคาเป็นเทรนด์สวยๆสวยๆเลย โอเค เทคนิคอลพี่ถนัดเรื่องเทรนด์อยู่แล้วพี่เทรดตามเทรนด์ไป มันก็จะมีโอกาสที่จะทำกำไรได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ พี่ยังไม่มีความรู้ในส่วนของการเทรดในช่วงของการที่ราคาพักตัวเลย พี่ไม่รู้ว่าพี่จะเทรดยังไง พี่ก็อาจจะเป็น สนามอารมณ์ที่ถูกปั่นอยู่ในนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามจริงเนี่ยมันบอกเราทั้งหมดเลยว่าวันไหนสภาวะตลาดมันเป็นใจสำหรับเทคนิคอลของเรา หรือกับความรู้ที่เรามีนะครับเราก็เลือกให้มันเหมาะสม วันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับเราจริงๆแบบเราไม่ถนัดเลยในส่วนของการที่เราลงสนามจริงแล้วเราเจอว่าในส่วนของ การสภาวะที่เกิดการพักตัวเนี่ยพี่เทรดไม่แม่นเลยแล้วพี่เทรดแพ้ พี่ทำยังไงได้บ้างพี่แค่หยุดไม่เทรดแค่นั้นเองสนามจริงมันบอกเราได้เลย แล้วเราจะทำยังไงจากการหยุดของเราเราเอาเวลาเนี้ยที่มีประโยชน์ของเราเนี่ย เราไปเติมความรู้ก็ได้ เราจะได้เห็นโอกาสในการเข้าเทรดในส่วนของการพักตัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับหรือแบบพี่ถนัดเทรดแต่ขาขึ้นเลยพอมาเจอขาลงพี่ไปไม่เป็นเลย บางคนก็มีนะ บางคนก็มีนะ ซึ่งตีก็เคยเป็นช่วงหนึ่งนะที่แบบ หาจังหวะโอกาสที่จะแบบเฮ้ย ชอบหน้าเทรด buy เหลือเกินอะไรเงี้ยหาจังหวะ follow เทรด buy เทรด buy เทรด buy แต่พอกราฟขา sell มาเอ๊ะมาเทรดไม่เป็นไปไม่เป็นยังติด bias buy อยู่เลยบางทีอะไรเงี้ยก็ไปเติมความรู้อ่ะพอความรู้เราแน่นสนามจริงมันจะเริ่มสอนเราว่าเฮ้ยความรู้คุณเริ่มแน่นแล้วนี่เฮ้ยวันนี้คุณพร้อมแล้วนี่คุณค่อยเข้ามาอีกทีนึงก็ได้ แต่วันไหนไม่พร้อมพักก่อนเติมความรู้ก่อนได้เหมือนกันล่าสุดตอนนี้ติมีงานหนึ่งจารย์เต้ยจะนำทัพเทรดให้กับทุกคนนะงานชื่อว่า
เทรด อินเดอร์เนี่ยครั้งแรกเทรดสดฟรีกับอาจารย์เต้ยนะ
ถ้าทุกคนอยากเรียนรู้นะเข้าไปดูนะครับว่าวิธีคิดของ เทรดเดอร์นะครับ เทรดเดอร์แบบ มือเก๋าเกมในตลาดนะครับเขาดูกราฟยังไงเขาอ่านยังไงกิจกรรมนี้เลยนะครับทุกคนมาจอยกันนะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับเทรดในกลุ่มปิดด้วยนะเริ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับน่าจะตลาดอเมริกาพอดีนะจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะก็จะเป็นงานนี้เลยนะฝากไว้ให้หน่อยนะสิ่งที่สนามจริงมันบอก recap ภาพรวมให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่กราฟไม่เคยบอกเราคือ สภาวะอารมณ์ความพร้อมของเรานี่แหละเขาไม่เคยบอกเลยว่าเราพร้อมที่จะเล่นลงในตลาดนี้แล้วหรือยัง หรือว่าเมื่อวานเราขาดทุนมาเรามีความกลัวอยู่เราควรพักไหมเขาไม่เคยบอกครับแต่เมื่อไหร่ที่เราลงมาในสนามจริง สนามจริงนี่แหละเป็นตัวสำคัญเลยที่บอกเราว่า วันเนี้ย มันเป็นหน้าเทรดที่เป็นไปในทิศทางที่เราฝึกมาไหมถ้าเป็นในส่วนของเทรนขาขึ้นและเราถนัดเทรดเป็นช่วงเป็นเทรน เราพร้อมเราจัดได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่มีความรู้ในส่วนของการที่มันพักตัว sideway หรือสภาวะตลาดยังไม่ได้เลือกทิศทางอย่างเช่นเราเจอแล้วปุ๊บ ปากปิดอยู่ดีๆปากเปิดอ้าปากขึ้นมาแบบนี้ก็มี แบบเนี้ย มันไม่เลือกทิศทาง เราก็ไม่ควรจะเทรด สิ่งที่สนามจริงเราจะบอกเมื่อเราลงไปเล่นนานๆเราจะเริ่มเห็นประสบการณ์ของเรานะที่มันสอนเรามาตลอด เวลาที่เราเทรดมาเนี่ยอย่างตีก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับที่อยู่ในตลาดเทรดนี้มาซึ่งเขาก็สอนมาตลอดสอนเราในส่วนของการรู้ตัวด้วย การอยู่กับปัจจุบันนี้ด้วยไม่ต้องคิดมโนไปเองว่าเฮ้ยกราฟมันจะต้องวิ่งไปทางนั้นวิ่งไปทางนี้แต่ให้กราฟเขาเป็นตัว บอกเราในสิ่งที่เราเห็นก็พอแล้ว ในส่วนที่เขาไม่บอกเราอะ เราแค่รู้ของเราเองจากประสบการณ์ที่เราลงเล่นในสนามจริงนี้ก็พอนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย